ช่วงคุยกันสรรสาระกับหมึกบุรพา
คุยกันสรรสาระนะครับ คุณผู้ฟังยังอยู่กับรายการวีดีเรดิโอวันอาทิตย์ใกล้ชิดคุณทาง เอฟ เอ็ม เก้าสิบแปดจุดห้า เมกะเฮิรตซ์วิทยุเพื่อความมั่นคงของรัฐเครือข่ายกองทัพภาคที่หนึ่งครับ วันนี้เราจะคุยกันเรื่องของการเรียนหลักสูตรศิลปศาสตร์บัณฑิตที่เป็นระดับปริญญาตรี ซึ่งปกติเรียนกัน สี่ ปีนะครับ แต่ว่า มีมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งนั่นก็คือมหาวิทยาลัยรังสิตนะครับ บอกว่าหลักสูตรนี้เนี่ยสามารถเรียนจบได้ภายใน สอง ปีจริงหรือวันนี้เราคุยกับรองศาสตราจารย์ดรศักดิ์ประสานดีนะครับ อาจารย์ของวิทยาลัยนวนวัตกรรมสังคมมหาวิทยาลัยรังสิตช่วงนี้ท่านอยู่กับเราแล้ว สวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ฟังด้วยนะครับ
อาจารย์วันนี้วันอาทิตย์นะครับ ได้หยุดพักผ่อนบ้างหรือเปล่าครับ
ครับผมวันอาทิตย์นะ เออไม่ได้หยุดเลยตอนนี้ยังอยู่สำนักงานอยู่เลยครับ
<laughs> อาจารย์
ครับผม
มีคนสงสัยนะครับ เอส สี่ปีหลักสูตรสี่ปีทำไมเรียนสองปีจบได้ มันจบแล้วมันได้มันจบได้จริงเหรอครับ อาจารย์เอาคำถามแรกก่อน
ครับผม เมื่อกี้เมื่อกี้อาจารย์ถามว่าจบได้จริงหรือ
ครับ
สองปีสองปีจบได้จริงหรือต้องบอกว่าไม่จริงนะครับไม่จริงครับมันต้องจบในปีครึ่งครับ
ใช่ อ้าว ยิ่งเร็วเข้าไปใหญ่
เพราะ อย่างนี้ อย่างนี้
ครับ
นะหมายถึงว่าถ้านักศึกษาเนี่ย
อืม
ได้ทำงานตามตามแผนการเรียนของเราเนี่ยนะครับปีครึ่งก็จบได้
ครับ
แต่ถ้านักศึกษาเนี่ยผิดพลาดบางอย่างเช่นไม่ได้ไปสอบไม่ได้ไปสอบนะไม่ได้ไปสัมมนาร่วม
อืม ครับ
นะมันก็อาจจะเป็นสองปีอาจจะเป็นสองปีครึ่งนะ
ครับ
นะเพราะฉะนั้นก็มันขึ้นอยู่กับนักศึกษาเองครับว่าคุณได้ใส่ใจเรื่องการเรียนไหมถ้าสนใส่ใจเต็มที่นะ ทำงานเต็มที่นะตามที่อาจารย์เขามอบหมายปีครึ่งครับเราออกแบบการเรียนเป็นปีครึ่งจบได้นะครับก็เรียกว่าถ้าท่านใดจะจะลงเลือกตั้งสมัยหน้าก็ทันพอดีเลยครับ
โอ้หลักหลักสูตรนี้เนี่ย
นะ
เอ่อเร็วสุดคือนักศึกษาเนี่ยเร็วสุด แล้วก็นักศึกษาทำตัวดี
เป็นหนึ่งหนึ่งปีครึ่งครับอ่า
หนึ่งปีครึ่งนี้จบได้
ใช่ใช่ใช่
แต่ว่า ถ้าหากว่าความขยันหรือว่าความสามารถของนักศึกษาเนี่ยลดหย่อนลงไปมันก็จะเลื่อนออกไปเรื่อยๆ
ครับผม
แต่
ใช่ถูกต้องครับถูกต้องครับ
แต่ในที่สุดก็จะจบภายในสี่ปีปกติ
อ๋อก็ก็เป็นไปได้เป็นไปได้นะครับ
ครับ
แต่คิดอย่างนี้ผมคิดว่าเราอยากให้นักศึกษาเนี่ยปีครึ่งในจบให้หมดนะฮะ
อืม ครับ
นะครับแต่ก็
อืม
แต่ว่าถ้าถ้าถ้าไม่สนใจเลยเนี่ยหรือหรือไปเข้าใจผิดเนี่ยนะไปเข้าใจผิดว่าอ๋อมหาลัยจ่ายเงินครบจบแน่เนี่ยถ้าเข้าใจผิดอย่างนี้มันลำบากครับ
ครับ อืม ที่ที่ที่นี่ไม่ใช่นะอาจารย์
นะก็ ลำบาก ไม่ใช่แน่นอนครับไม่ใช่แน่นอนนะ
อืม อ่า
นะ
อ่า อันนี้ยืนยัน แต่มีคำถามหนึ่งอาจารย์ต่อเนื่องเลยอ่ะ
ครับผม ครับผม
เรื่องของมาตรฐาน การจบหลักสูตรการจบหลักสูตรศิลปศาสตร์บัณฑิตซึ่งมันเรียนสี่ปีโดยปกติเนี่ยอาจารย์บอกว่ามันสามารถจบได้ภายในปีครึ่งแล้วคุณภาพของการศึกษาหรือมาตรฐานการศึกษามันมันมีมากน้อยแค่ไหนครับ
ครับ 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 ครับผมคำถามแรกตอบคำถามนี้ก่อนว่า ย่นระยะเวลาจากสี่ปีไม่เหลือปีครึ่งถึงสองปีอะไรต่างๆมันทำได้หรืออันนี้ก็เราทำตามระเบียบของกระทรวงศึกษาธิการ
ครับ อืม
หรือระเบียบสมัยก่อนก็คือระเบียบของทบวงมหาวิทยาลัย
ครับ
ที่ก็เรียกว่าระบบเทียบโอนความรู้ครับเทียบโอนประสบการณ์เทียบโอนประสบการณ์
อืม
หมายความว่า ผู้เรียนต้องมีประสบการณ์นะซึ่งเราบอกว่าประสบการณ์เขาประสบการณ์คืออายุสามสิบปีขึ้นไป
ครับ
แม้เรียนแม้วุฒิเดิมม หก นะม หก เนี่ยก็เทียบประสบการณ์ให้เรียนแค่ปีครึ่งได้นะครับ
อืม
คำว่าประสบการณ์เนี่ยมันหมายความว่าผู้เรียนเนี่ยไม่ใช่เด็กที่เพิ่งจบจาก จบจากโรงเรียนมัธยมนะครับ
อ๋อครับ
ไม่ใช่เด็กที่จบจากม.ปลายนะครับหมายถึงคนที่ มีประสบการณ์ในการทำงานแล้วอายุไม่น้อยกว่าสามสิบ นะไอประสบการณ์ตรงนี้เราจะให้คุณเนี่ยทำเป็นแฟ้มประวัติหรือเรียกว่า
อืม
portfolio เนี่ยแฟ้มประวัตินะครับ
ครับ
แฟ้มประวัติอันนี้หรือ portfolio อันนี้นะเราจะตีเราจะตีประมาณยี่สิบสองรายวิชานะยี่สิบสองรายทั้งหมดมีสี่สิบสี่นะครับ
อืม ครับ
เราจะเราจะให้ทำประวัติเนี่ยเพื่อเทียบโอนยี่สิบสองรายวิชาแล้วก็ไปเรียนเพิ่มอีกยี่สิบสองรายวิชา นะฮะมันจึงเหลือปีครึ่งนะเพราะฉะนั้นคำว่าคำว่าเรียนปีครึ่งหรือเรียนสองปีเนี่ยไม่ได้แปลว่าทุกคนต้องไปเรียนได้ต้องมีประสบการณ์ต้องมีประสบการณ์
อืม ครับ อืม
ประสบการณ์ดูที่อายุสามสิบปีขึ้นนะครับ
ครับ
เพราะอันอันนี้ก็ส่วนเรื่องที่หนึ่งเรื่องที่สองคุณภาพเป็นยังไงนะฮะ
ครับ
คุณภาพของการจบเราแบ่งเป็นสามเป็นสองประเด็นนะครับประเด็นที่หนึ่งคือการการมีคะแนนตามรายวิชาที่ลงทะเบียนเรียน อันนี้อันที่หนึ่งนะแต่จบได้เนี่ยอันดับแรกคือต้องมีคะแนนตามรายวิชาที่เรียนเพราะฉะนั้นก็ต้องขอความกรุณาให้ผู้เรียนไปไปเรียนนะครับไม่นั้นจะไม่ได้คะแนน
อืม ครับ
นะ
อืม
อันนี้อันนี้เรื่องที่หนึ่งนะ
ครับ
เรื่องที่สองที่สำคัญกว่าก็คือว่า ผู้เรียนเนี่ยเขาจะมีโครงงาน ผู้นำการประกอบการเพื่อสังคม
ครับ
โครงการผู้นำประกอบการเพื่อสังคมคำว่าประกอบการสังคมคืออะไรคือโครงงานที่มันสร้างอาชีพสร้างรายได้
อืม
นะถ้าผู้เรียนเนี่ยผู้เรียนต้องมีโครงงานที่สร้างอาชีพสร้างรายได้เราจะประเมินดูว่าไอ้โครงงานอันนั้นเนี่ยนะมันมีการเปลี่ยนแปลงตั้งแต่วันเริ่มต้นเรียนเนี่ยเริ่มต้นสมัครเรียนจนถึงวันจนถึงวันสุดไอ้ไอ้สอบวิชาสุดท้ายเนี่ยมันดีขึ้นขนาดไหน
อืม
ถ้าโครงงานคุณดีขึ้นเนี่ยนะนั่นคือจบการศึกษา
อืม
แต่ถ้าเรียนสอบจบทุกวิชาแต่ว่าไม่ได้ทำโครงงานเลย
ครับ
คือไม่ได้ไปสร้างอาชีพสร้างรายได้เลยนี่นะแล้วก็ไม่สามารถเขียนออกมาได้นี่อันนี้ก็จบไปได้นะครับ
อืม
เราเป็นมหาวิทยาลัยที่แปลกนะครับมหาวิทยาลัยที่แปลกเพราะมหาวิทยาลัยทั่วไปเนี่ยสอบจบทุกวิชาเนี่ยถือว่าถือว่าจบนะ
ครับ
อันนี้สอบจบทุกวิชาก็ยังไม่พอต้องไปทำโครงงาน นะ ซึ่งไอกระบวนการโครงงานเนี่ยเราจะแนะนำนักศึกษาตั้งแต่เริ่มสมัครเรียนครับพอเริ่มสมัครทั่วเราก็จะถามเลยว่าโอเคจะทำโครงงานอะไร และหนึ่งปีครึ่งต่อไปนี้อะไรจะดีขึ้นเป็นเป้าหมายได้เป็นตัวชี้วัด นะ รายได้คุณจะดีขึ้นลูกค้าคุณจะดีขึ้นคุณภาพคุณจะดีขึ้นอย่างนี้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  โอเคโครงงานตัวนี้จะถือเป็นพันธสัญญาร่วมกันว่าคุณมาเรียนที่มหาวิทยาลัยรังสิตนี่นะ โครงงานคุณจะดีขึ้นชีวิตคุณจะดีขึ้นรายได้คุณจะดีขึ้นนะครับถ้าดีขึ้นจริง แล้วก็มีการบันทึกสิ่งที่ดีขึ้นอันนั้นเนี่ยอันนั้นคือการประเมินแบบที่สองก็คือประเมินโครงงานนะ
ครับ
สรุปว่าสรุปว่าคุณภาพการศึกษาอยู่ที่หนึ่งให้คะแนนตามวิชาสองมีโครงงานที่ที่ดีขึ้นกว่าเดิมนะครับ
อืม ต้องมีการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้นด้วยนะ
ต้องมีการเปลี่ยนแปลงทางที่ดีขึ้นนะครับ
ไอ้นี่ไอ้นี่คือคือคือสิ่งที่แปลกใหม่ที่มหาลัยอื่นๆเนี่ยเขาเขา
สิ่งที่แปลกใหม่ฮะ ไม่ได้ทำ
เขาไม่ทำกันเลยเปล่าอาจารย์
ไม่ได้ทำเลยฮะไม่ได้ทำเลยนะครับ
คือคือเขาดูแค่คะแนนของการเรียน
ดูแค่คะแนน
แต่ละรายวิชาถ้าผ่านก็คือจบ
ครับผม ครับผมไอ้ที่ร้ายกว่านั้นบางมหาวิทยาลัยนี่นะ
โอ้ ครับ
คะแนนยังไม่ดูซ้ำไปดูว่าจ่ายเงินหรือเปล่า ครับ
อันนี้คือจ่ายครบจบแน่ที่อาจารย์บอกเนี่ยนะ
อันนี้คือจ่ายครบจบแน่นะอันนี้นะเพราะไอ้ไอ้แย่สุดแย่สุดจากอันที่สองคือดูแค่คะแนนสอบ
เออ เออ ครับ
แต่อันที่สามที่เรากำลังทำอันนี้เราดูว่าชีวิตคุณดีขึ้นไหม
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นผมคิดอย่างนี้คิดว่า ท่านใดที่ ประสงค์จะมาเรียนกับเราเนี่ยนะ เราจะต้องตั้งหลักก่อนนะครับว่าชีวิตคุณจะดีขึ้นนะครับ
ครับ
บางคนนี่นะตั้งหลักไม่ทันนะพอชีวิตมันดีขึ้นแล้วทำตัวไม่ถูกเนี่ยนะมันก็จะมีปัญหานะครับเพราะฉะนั้นให้ตั้งหลักไว้ก่อนว่ามาเรียนกับเราชีวิตคุณต้องดีขึ้นครับ
อืม อืม
อ่าต้องคิดอย่างนี้ก่อนนะ
อืม
เดี๋ยวมันจะทำตัวไม่ถูกพอชีวิตดีขึ้น
แหม่
มันร่ำรวยขึ้นแล้วทำตัวไม่รู้จะทำตัวยังไงนี่มันจะลำบากนะครับ
โอ้อันนี้นี่อันสำคัญเลยอาจารย์ไอ้ตรงที่รวยแล้วทำตัวไม่ถูกเนี่ยนะ
สำคัญเลย ใช่ใช่ใช่
อืมนะเพราะฉะนั้น
เพราะฉะนั้นต้องตั้งใจไว้ก่อนนะ
ครับเพราะฉะนั้นเรื่องของมาตรฐานเนี่ยมั่นใจได้เพราะเราเข้าไปสู่ step ที่สาม
ของมหาลัยรังสิตนี่เราไม่ทำ อะไรแน่นอนนะ
อืม
นะครับต้องบอกทุกท่านด้วยนะครับว่าที่นี่มาตรฐานเขาสูงนะครับ
นะครับ ครับ
ถ้าถ้าไม่อยากจะทำไม่อยากจะมีมาตรฐานดีแบบนี้นี่นะ
อ่า
ก็ก็อาจจะต้องอาจจะต้องแบบ ต้องต้องไม่ตัดสินใจจะเข้ามาเรียนนะครับแล้วก็มาตรฐานเหล่านี้ไม่ใช่เรื่องยากนะครับนี่ก็บอกท่านท่านผู้ชมท่านท่านผู้ฟังทุกคนว่า
อืม
เอ่อจริงๆแล้วทุกท่านต้องมีอาชีพอยู่แล้ว นะแต่โอกาสของการพัฒนาอาชีพตัวเองเนี่ยมันยากมันน้อยแต่ถ้ามาเรียนที่นี่นี่นะเราจะเชิญชวนให้คุณเนี่ยได้มาได้มาสร้างอาชีพเราจะสร้างอาชีพของเราให้ดีขึ้นได้ยังไง
อืม
อาจารย์เนี่ยจะทำหน้าที่เป็นที่ปรึกษาของการสร้างอาชีพนะครับ
ครับ
นะผมผมอยากจะเรียกของที่นี่ไม่ใช่คนมาสอนคุณ
อืม
แต่มาเป็นที่ปรึกษาของคุณว่าอาชีพของคุณจะดีขึ้นได้ยังไงนะครับ
ครับ
และผมคิดว่าไอ้ค่าเทอมที่คุณจ่ายให้มหาลัยไม่มาให้มหาลัยนี่นะ
อืม
เมื่อเปรียบเทียบกับรายได้ที่คุณจะดีขึ้นนี่นะ
ครับ
ผมว่าค่าเทอมมันนิดเดียวครับคุณจะได้มากกว่าได้เงินมากกว่าค่าเทอมที่คุณเสียนะฮะผมอยากจะบอกคุณอย่างนี้นะฮะ
อืม อืม ชื่อหลักสูตรอะไรอาจารย์ ฟังแล้วน่าสนใจอ่ะ
คือคือหลักสูตรเราใช้คำว่าหลักสูตรผู้นำผู้นำการบริหารกิจการเพื่อสังคม นะ
อืม
ก็เป็นเป็นเป็นอะไรเป็นส่วนย่อยของหลักสูตรใหญ่ที่ชื่อว่าหลักสูตรผู้นำทางสังคมธุรกิจและการเมืองนะครับชื่อชื่อใหญ่มันชื่อว่าผู้นำปริญญาตรีศิลปศาสตร์บัณฑิตสาขาผู้นำทางสังคมธุรกิจและการเมืองแต่ว่าที่มาเราเนี่ยเรามาทำเฉพาะเรื่องของอาผู้นำด้านอาชีพ
ครับ อืม ครับ ครับ
นะครับ
อืม
ผู้นำด้านอาชีพก็คือพัฒนาอาชีพของตัวเองให้ดีขึ้นนะครับก็เลยก็เลยตั้งชื่อว่าผู้นำนักบริหารกิจการเพื่อสังคม หรือธุรกิจเพื่อสังคมนะครับ
อืม ครับ ตอนนี้รัฐบาลเองก็ให้ความสำคัญกับธุรกิจเพื่อสังคมนะครับ
โอ้มากเลยมากเลยครับมากเลยวิ
ขนาด
ไอโครงการประชารัฐนะโครงการประชารัฐโครงการวิสาหกิจเพื่อสังคมไอ้บริษัทวิสาหกิจเพื่อสังคมนะเป็นสิ่งที่รัฐบาลทุ่มเทงบมาคำว่า
อืม
Thailand สี่จุดศูนย์ เนี่ยมันก็คือการทำธุรกิจเพื่อสังคมนะครับ
ครับ
คำว่าสตาร์ทอัพก็เป็นเรื่องธุรกิจเพื่อสังคมตอนนี้มันมีรัฐบาลได้ส่งเสริมทุ่มงบประมาณมาสร้างสิ่งเหล่านี้ มาสร้างคนในแนวแบบนี้จำนวนมากมายครับ
อืม นี่เรียกว่ารองรับหรือว่าไปด้วยกันได้กับ Thailand สี่จุดศูนย์ ที่เป็นนโยบายรัฐบาลเลย
ไปได้ดีมากเลยเนี่ยไปได้ดีมากเลยแล้วผมคิดว่าเราเนี่ยมองในเชิงระบบและมองระยะยาว
นะ ครับ
เเราไม่เชื่ออย่างนี้อันนี้ก็ต้องเรียนท่านผู้ฟังนะครับเราไม่เชื่อว่ามาอบรมสามวันแล้วชีวิตจะดีขึ้นนี่นะ
อืม
มาอบรมห้าวันแล้วธุรกิจจะดีขึ้นนี่ไม่ใช่นะเราเชื่อว่า เราต้องใช้เวลาในการ ในการเรียนรู้นะครับพอสมควรนะเป็นปีนะเป็นปีมันจึงจะเห็นหน้าเห็นหลังว่าเออมันดีขึ้นจริงๆนะอันนี้คือความเชื่อของเราเราจึงเอาเรื่องของสตาร์ทอัพเรื่องของธุรกิจเพื่อสังคมเรื่องของธุรกิจประชารัฐเนี่ยมาจัดเป็นหลักสูตรปริญญาตรีครับ
ครับ อืม อืม
เพราะเชื่อว่ามันต้องใช้เวลาในการทำ
อืม ครับ นะ เวลาที่ว่านี้ก็คือ ปีครึ่งขึ้นไปนะครับ
ปีครึ่งขึ้นไปนะ
อ่าอันนี้อันนี้อาจารย์ทำหน้าที่เป็นที่ปรึกษานะครับอันนี้ต้องเน้นย้ำว่า
เป็น ผม เป็นผู้อำนวยการหลักสูตรเลย
อ่าเป็นคือคืออาจารย์ใน
อ๋ออาจารย์ผู้สอนใช่ไหม
ที่จะสอนแค่ครับ
อาจารย์ผู้สอนเนี่ยทำหน้าที่เป็นที่ปรึกษาวันนั้นสถานที่เพื่อสมัครเรียนแต่ละคนเนี่ยคุณจะมีอาจารย์หนึ่งคนเป็นที่ปรึกษาคุณ
ครับ
นะเป็นที่ปรึกษาหลักนะแต่ว่าอาจารย์ทุกคนในในวิทยาลัยหรือในมหาวิทยาลัยเนี่ยก็จะช่วยในการเป็นทีมที่ปรึกษาคุณด้วยนะฮะ
อืม ครับ แหมถ้าถ้าฟังฟังอาจารย์พูดแล้วถ้าอยากเรียนสนใจที่จะเรียนทำยังไงฮะอาจารย์สมัครยังไง
ถ้าสนใจที่จะเรียนเนี่ยนะครับติดต่อผมอาจจะลำบากนิดหนึ่งนะครับ
ครับ
ที่จังหวัดจันทบุรีเนี่ยก็ติดต่อได้ที่อาจารย์ดรสุวิชาญนะ ครับ
ครับ
ก็คือก็คือพิธีกรของเราหรือผู้จัดรายการของเราอันนี้ดรสุวิชาญของเราเนี่ยแหละครับ
ครับ
เป็นคนที่ช่วยทำหน้าที่ประสานระหว่างผู้สนใจกับผมกับมหาวิทยาลัยนะฮะ
อืมอืม
มันก็มันก็อาจจะทำให้ท่านเนี่ย เกิดความเข้าใจมากขึ้นครับสนใจยังไม่ค่อยแน่ใจฟังอีกทีซิก็เดี๋ยวเจออาจารย์สุวิชาญไป
ครับ อืม อืม
เชิญไปที่หมู่บ้านของท่านหรือไปที่บ้านหรือไปที่อบตของท่าน
อืม
หรือไปที่บริษัทของท่านนะครับแต่เพื่อให้อธิบายบางอย่างบางประเด็นแล้วก็ก็จะช่วยแนะนำนะ
ครับ อืม
แนะนำด้วยอาสาสมัครนะครับจิตอาสาแนะนำหลักสูตรก็เห็นว่าคงจะเป็นหลักสูตรที่ดีอยากให้พี่น้องที่ต้องการวุฒิการศึกษาบวกกับความสำเร็จในวิชาชีพเนี่ยได้เข้าถึงนะก็ติดต่อที่อาจารย์สุวิชาญได้ครับ
ครับอาจารย์
เบอร์โทรศัพท์อาจารย์สุวิชาญนี่เบอร์นะอาจารย์
ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์แปดหนึ่ง
หกสองสอง
หกสองสอง
ศูนย์หกหกสี่ครับ
ศูนย์หกหกสี่นะครับติดต่อเบอร์นี้ได้เลยนะฮะ
อืม
นะครับแล้วอาจารย์สุวิชาญนั้นก็คงจะถ้าผมสะดวกก็อาจจะไปร่วมคุยกับท่านด้วยนะครับ
ครับ
ครับผม
อืมอาจารย์ หลักสูตรนี้เนี่ยสกอรับรองไหมครับ
ก็แน่นอนครับหลักสูตรผู้นำทางสังคมธุรกิจการเมืองเนี่ยเขาเรียนมาประมาณเกือบสิบห้าปีแล้วฮะ นะครับแล้วก็มีการปรับหลักสูตรนะปรับปรุงหลักสูตรตลอดทุกวาระนะครับวาระก็แปลว่าห้าปีปรับครั้งห้าปีปรับครั้งก็ปรับมาตลอดนะครับ คนเด็กๆที่เรียนที่จบม หกแล้วมาเข้าเรียนที่มหาวิทยาลัยเนี่ยก็ก็จบไปมากมายครับนะเพราะฉะนั้นไม่ใช่ไม่ใช่เพิ่งจะไม่ใช่เพิ่งจะเปิดนะนะครับมันมีปัญหาเงี้ยบางทีหลักสูตรเพิ่งจะเปิดยังไม่รับการรับรองแล้วก็มาเปิดประชาสัมพันธ์ส่วนของเราเนี่ยมันเปิดมาเป็นสิบปีแล้วนะครับ
อืม ครับ อืมอืม
ได้ผ่านการรับรองมาอย่างต่อเนื่องนะครับ
อาจารย์ครับน่าจะเป็นคำถามสุดท้ายครับจากท่านผู้ชมที่ชมผ่าน
ครับผม
Facebook Live นะครับคุณไข่ต้มอารมณ์ดีถามว่าจบหลักสูตรเนี่ยเท่าไหร่ครับ
ครับผม ครับผม เอ่อจบหลักสูตรเนี่ยประมาณแหมผมก็ไม่อยากจะพูดเนาะมันแพงไปนิดหนึ่งประมาณหนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพันหนึ่งสี่ห้าศูนย์ศูนย์ศูนย์ครับ
หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพันบาทถ้าถ้าไม่มีเงิน
ครับผมโดยประมาณนี้ฮะ
ไม่มีเงินก้อนจ่ายเนี่ยแบ่งจ่ายได้ไหมอาจารย์
เออแบ่งจ่ายได้ครับเป็นรายเดือนเออเป็นรู้สึกว่าเดือนเทอมแรกนี้จะจ่ายเป็นสามงวดนะรู้สึกเทอมแรกประมาณสักประมาณสักหกหมื่นนะ
อืม อืม
ก็แบ่งเป็นสามงวดนะแบ่งเป็นสามงวดนะก็
ครับ
ถ้าทุกเทอมไม่ใช่ไม่ใช่เทอมแรกทุกเทอมก็แบ่งเป็นงวดงวดจ่ายได้ครับ
อืมก็จะแบ่งชำระได้
อันนี้ก็เป็นความสะดวกให้นักศึกษาที่ไม่ต้องแต่และผมคิดว่า ท่านจังหวัดชาวจังหวัดจันทร์ซึ่งปีนี้ผลไม้ก็สร้างรายได้ดีขึ้นเนี่ยก็ควรจะเอารายได้เนี่ยไปตักตวงความรู้เพิ่มนะครับ
อืม
ท่านจะได้ทำ ธุรกิจของท่านเนี่ยให้มันให้มันดีขึ้นกว่านี้อีกนะครับ
ครับ
อันนี้ก็อันนี้ก็เห็นด้วยดีเห็นเห็นเห็นดีเห็นงามด้วยนะครับ
อืม
จริงๆมีมีอีกหลักสูตรนิดหนึ่งก็คือว่าท่านใดที่ต้องการปริญญาโทเนี่ย
ครับ
ทางวิทยาลัยนวัตกรรมสังคมมหาวิทยาลัยรังสิตเนี่ยเราก็มีหลักสูตรปริญญาโทเรียนทางไกลผ่านอินเทอร์เน็ตนะ
ครับ
นะครับเป็นหลักสูตรปริญญาโทหลักสูตรเดียวที่ไม่ต้องเข้าชั้นเรียนนะไม่ต้องเข้าชั้นเรียนเรียนผ่านอินเทอร์เน็ตเลยเรียนที่บ้านนะครับ
อืม ครับ
แต่เวลาประสอบตอนปิดเทอมเนี่ยก็ขออนุญาตไปเจอหน้ากันหน่อยนะ
อืม
นะครับ
ครับ
นะนี่ก็เผื่อท่านใดที่เห็นว่าปริญญาโทก็ สนใจเข้าเรียนเรามีหลักสูตรที่พิเศษที่สุดมหาวิทยาลัยต่างๆนะครับพยายามประชาสัมพันธ์ว่าเรียนปริญญาโทออนไลน์เป็นออนไลน์จริงๆแล้วเนี่ย รังสิตเป็นที่เดียวเท่านั้นมหาวิทยาลัยเอกชนเดียวนะที่เรียนปริญญาโทออนไลน์ได้นะครับนะมหาวิทยาลัยต่างๆเนี่ยไม่ได้เลยแต่ว่าก็พยายามที่จะแอบทำกันนะแต่ของเราเนี่ยมั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์เปิดมาสิบปีตั้งแต่ปีห้าศูนย์ตอนนี้จบไปแล้วยี่สิบรุ่นนะยี่สิบรุ่น นะครับไอ้ของมหาวิทยาลัยรังสิตนี่นะอันนี้ก็สำหรับท่านที่จบตรีแล้วก็มีโอกาสอีกนิดนึงนะครับที่ที่จะเข้าเรียนได้
ครับเอาละครับวันนี้ขอบคุณอย่างสูงเลยครับท่านรองศาสตราจารย์ดอกเตอรศักดิ์ประสานดีครับ
ครับผมก็ ขอบคุณ ครับขอบคุณเช่นเดียวกันครับขอบคุณท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ช่วงคุยกันสรรสาระกับหมึกบุรพา
ก็ถือว่าเป็นนวัตกรรมใหม่ของด้านการศึกษากันแล้วกันนะครับว่าไม่สามารถที่จะนักศึกษาจบได้ด้วยการเพียงแค่ จ่ายครบนะหรือทำคะแนนผ่านทุกวิชา นะก็ยังไม่ผ่านนะครับเพราะว่าไม่ได้แสดงถึง ความสามารถหรือว่าความสำเร็จในชีวิตเลยนะครับ เพราะฉะนั้นจะต้องมีเรื่องของประสบการณ์ในการทำธุรกิจทำโครงงานที่จะต้องเห็นว่าดีขึ้นด้วย นะครับนี่คือถือว่าเป็นนวัตกรรมใหม่ของทางด้านการศึกษา ที่ทางวิทยาลัย นวัตกรรมสังคมได้ นำมาบอกกล่าวกับคุณผู้ฟังในช่วงนี้ครับ